หลังจากที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ได้เรี่ยไรเงินเสียค่าธรรมเนียมในการประสานมาตรวัดน้ำคืน ให้กับนายสมพรไกรสวน พร้อมครอบครัวที่ถูกพนักงานการประปาตัดมาตรวัดน้ำเพราะค้างชำระเกินกำหนด สาเหตุมาจากได้รับผลกระทบด้านอาชีพ ตกงาน จากสถานการณ์เชื้อโควิด -19 บ้านที่อาศัยอยู่เดิมเจ้าของให้ออกจากบ้าน ก่อนได้รับการอนุเคราะห์จากนายศักดิ์ชัยวัชระลิมปกรณ์ผู้สื่อข่าวช่อง 13 สยามไทย ประสานให้ครอบครัวดังกล่าวได้มีที่อยู่อาศัย จากนั้นนายศักดิ์ชัยวัชระลิมปกรณ์ยังได้เช่าพื้นที่บริเวณตรงข้ามโรงเรียนหนองไผ่เปิดร้านขายชาไข่มุกและพิซซ่า ให้กับนางสาวสุนิสาสุวรรณศรีหรือน้องฟ้า เพื่อหารายได้ดูแลพ่อและหลานชายวัย 13 ปี ซึ่งนายศักดิ์ชัยยังกล่าวว่าการเปิดร้านครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนจากร้านวิชิตการเกษตรตลาดท่าข้ามอำเภอชนแดน และนางสาวอุไรลักษณ์รุ่งโรจน์อุดมผล รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่าข้าม ที่ได้ให้กู้ยืมเงินมาลงทุนจำนวน 30,000 บาท โดยไม่คิดดอกเบี้ย และสำหรับครอบครัวของนายสมพรมีภรรยาและลูกสาววัย 10 เดือน ก็กำลังหาอาชีพที่เหมาะสม เพื่อให้ครอบครัวเข้มแข็งต่อไป ศักดิ์ชัย วัชระลิมปกรณ์ รายงาน